มาแนะนำการสร้างแชทบอท ผ่าน Microsoft Teams สำหรับใช้ในการตรวจสอบสต็อกสินค้า ซึ่งจะใช้เครื่องมือ Power Visual Agent ในการสร้างแชทบอทนะครับ ซึ่งบอทตัวเนี้ย จะคาดเดาบริบทของผู้ใช้งานว่าต้องการดูรายงานสต็อกสินค้า ใดนะครับ โดยการสร้างบอท จะสร้างที่ Microsoft Teams นะครับ โดยใช้ Power Visual Agent จากนั้นจะทำการใช้ Power Automate ในการสร้าง flow เพื่อทำการเรียก Chat GPT ซึ่ง Chat GPT เนี่ย จะทำการจำแนก Report ออกไป เป็น report เป็นประเภทต่างๆนะครับ เพื่อ แยกประเภท report ต่างๆที่ ตามที่เรากำหนดไว้นะครับ จากนั้นจะทำการส่งค่ากลับไปที่ Power Automate ในการสร้าง flow เพื่อทำการ query ที่ SharePoint และส่งค่ากลับไป ส่งค่าสต็อกสินค้ากลับไปที่ Microsoft Chatbot ของ Microsoft Teams นะครับ ตอนนี้ ตัวฐานข้อมูลที่เป็น SharePoint ครับ เราจะกำหนดไว้ประมาณนี้ ที่จะมี list ไว้อยู่ว่า แต่ละรายการสินค้าของเรามีอะไรบ้างครับ ตามคอลัมน์นี้เลย หลักๆที่ GPT ต้องรู้เราจะต้อง กำหนดพร้อม ก่อนนะครับ ว่าเราจะ จำแนกประเภทของ report ต่างๆออกเป็นกี่ประเภทครับ อันนี้เราจะกำหนดออกมาเป็น 2 1 2 3 ประเภท แต่ตัว report ที่เป็น แจ้งซ่อมอันนี้เราจะยังไม่ ยุ่งนะครับวันนี้เราจะเช็คแค่ว่า รายการสินค้ายอดคงเหลือเนี่ย คืออะไรเราจะกำหนดเป็น item remain แล้วก็ตัวที่เป็น top 5 lowest stock เนี่ยเราจะกำหนดว่าสินค้าเนี่ย เหลือมากที่สุดก็คือ5ลำดับสินค้าที่เหลือมากที่สุด แล้วก็ตัวที่ขายดี5อันดับนะครับ เราจะกำหนดไว้พร้อมไว้ตามนี้ ตัว เราจะทำการ หลังจากนั้น เราก็จะสร้าง สร้าง action ต่างๆ หรือการเรียก flow อ่ะไว้ที่ใน Power Visual Agent นะครับทีนี้เราจะกำหนดไว้จะมีการ call GPT หนึ่งครั้งก่อน โดย flow ในการ call GPT เนี่ย จะประมาณนี้เราจะส่งคำถามเข้าไป ว่าเราจะถามเหมือนคล้ายๆ เราจะล็อกว่า เราจะส่งคำถามให้ไปแยกประเภทใน flow นี้ครับ ที่เป็น flow GPT for GPT อ่ะเราจะส่งคำถามเข้าไป อันนี้เราจะอธิบายขั้นหลักการหลักๆก่อนนะครับ เราจะมี Input อยู่ 3 ตัว มี Input มี User มี Parameter อยู่ 3 ตัวก็มี Input ที่เราถามแชทเข้าไปนะ เช่น เราจะถามว่าสินค้าที่สินค้าขายดีที่สุดมีอะไรบ้างนะครับ บอทก็จะ return ตัวที่เรา fix ไว้ใน prompt ไอ้ที่เราเขียนไว้ใน prompt อ่ะไว้ว่าแล้ว return กลับมา หลังจากนั้นเราก็ส่งค่าเนี้ยเข้าไปเช็คเงื่อนไขใน flow ที่สองตัวนี้ มันจะแยกกันนะครับ flow ตัวนี้ก็คือวิ่งเข้าไปหา GPT ก่อนว่าให้ GPT อ่ะจำแนกประเภทออกมาว่าคำถามที่เราถามเข้าไปเนี่ยจำแนกออกมาเป็นประเภทอะไรบ้าง โดยที่เรากำหนดใน prompt จะมีอยู่สามประเภทหลักๆนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราได้พอเราได้ประเภทเสร็จปุ๊บ return คำนี้ออกมาใช่ไหมครับ หลังจากนั้นจะมี flow ตัวที่สองก็คือ flow query เพื่อเข้าไปเพื่อให้รู้ว่าเงื่อนไขที่เราจะเข้าไปไปทำอะไรในเงื่อนไขนี้ โดยจะอยู่ที่ flow ตัวนี้นะครับ ตัวที่สองก็จะส่งคำถามตัวนี้ก็จะส่งว่า top five highest stock เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นคำนั้นออกมา ก็จะส่งมาเช็คเงื่อนไขตรงนี้ ว่าเอ้ย มันคือ top five high ก็จะเข้ามาตรงนี้ มันจะเช็คเป็นเงื่อนไขเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือหลักการคร่าวๆ ก็จะวิ่งเข้ามาว่าถ้าเป็นถามว่าสินค้าทั้งหมด มีเท่าไหร่ มันก็จะเข้ามาเงื่อนไขนี้ แล้วก็มา query แล้วก็ return ไปบอก return ออกไป กลับมา flow แรก อันนี้คือหลักการคร่าวๆประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราพอเข้าใจหลักการเสร็จปุ๊บเราก็มาไล่ดูว่า flow เนี่ยมีอะไรบ้าง เราก็จะประกาศตัวแปรที่เป็น y input ก็เอา input เนี่ยมาใส่ในตัวแปร y input นะครับ แล้วก็ตัว user id ก็เอาตัว parameter ที่ส่งมาจากตัวบอทมาใส่มาเซตค่าไว้ username ก็มาเซตค่าไว้นะครับ ตัวเนี้ยก็คือ action ตัว user email เนี่ย เราประกาศตัวแปรเปล่าๆไว้ เพราะเรายังไม่ได้อีเมลใช่ไหมครับ เราก็เอา user เนี่ยมา search หาใน action search for user เพื่อได้อีเมลเข้ามานะครับ ก็จะหลังจากนั้นก็เอามาเก็บไว้ในตัวแปร user email อันนี้ก็ตามข้อมูลนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นตัว reply text เราก็ประกาศเป็น string เปล่าๆไว้ ตัว var error fail แล้วก็มีข้อความเซตไว้ว่าเอ้ยถ้าเข้าเงื่อนไขนี้ก็เซตค่าเนี่ยเป็น set error เป็นคำนี้นะครับตัว output ตัวที่จะบ่งบอกว่าจากที่เราprompt อะครับ ที่อธิบาย prompt ไว้ตรงเนี้ย prompt เหมือนตัวเนี้ยจะเป็น API ทาง Fusion นะครับ ที่จะ fix prompt ไว้ใน API เลย ตัวเนี้ยจะทำการ fix prompt ไว้ที่ API แล้วก็โยนค่าที่เราถามเข้าไป แล้วตัว GPT เนี่ยจากรูปตอนเนี้ยเราอยู่ขั้นตอนนี้ เราอยู่ที่ตัว Power Automate อยู่นะครับ หลังจากนั้นน่ะเราก็ส่งคำถามของเราเนี่ย ไปให้ GPT GPT จะทำการวิเคราะห์ข้อมูลออกมาว่าคำถามของเราอ่ะ มันจำแนกอยู่ที่report ไหนหนึ่งสองสามสี่ตัวเนี้ย API ชุดเนี้ยจะเป็นการ GPT จะเป็นการจำแนกค่าออกมา ก็จะ return ออกมาให้เราผ่านตัวแปรนี้นะครับ ถ้า success มันก็จะเข้าตัว var reply text ตัวนี้ค่าออกมา ถ้า fail ก็จะ return ข้อความที่เราเซตไว้ตรงนี้ออกมาให้ แล้วก็ถ้าถามเอาก็จะออก terminate ออกไปเลย หลังจากนั้น ตอนเนี้ยเราอยู่ขั้นตอนนี้แหละ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ อันนี้จะเร็วหน่อยพอ return top 5 row stock row s อะไร stock นี่แหละไอ้ มันก็จะ return คำนี้ออกมา พอคำนี้เสร็จปุ๊บ มันก็จะยิงเข้า flow ที่สองอีก อ่ะ พอได้ output นี้มา output ก็จะ call อีก flow หนึ่งก็คือโยน output เนี่ยเข้าไปที่ flow ที่สองก็คือเป็น flow query มา อ่ะ ก็จะมาที่ตัว output ที่เป็นตัวแปรเมื่อกี้ก็จะยิงเข้าก็จะอยู่ที่ input classify ก็คือจำแนกออกมาแล้วว่าเป็นอะไรใช่ไหมครับ หลังจากนั้นอ่ะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมเลยอัดตัวแปรเข้า อัดตัวแปรเข้าตัวนี้ก็คือ ตัว category เนี่ยก็คือตัวที่เราจำแนกออกมา เราก็มาเซตไว้ในตัวแปรนี้ ตัว number นี้ก็เซตไว้เฉยๆ define text ก็เอาไว้ return ออกไป พอถ้า item ถ้าข้อความที่ return มา เป็น item remain ใช่ไหมครับ ก็จะเข้ามา get ในฐานข้อมูลของเราว่าเราจะเอาอะไรมาโชว์ เราจะ get มาว่า ตัวนี้เราก็จะ get ออกมาตาม select ตัวนี้ปึ๊บ ตัวนี้เราก็มาจัดในรูปแบบ JSON ข้อความที่จะได้ก็จะเป็น ปึ๊บอันนี้เดี๋ยวผมเปิดตัวที่ ตัวที่ call ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ผมเปิดตัวผลที่ run เพราะผมจะให้ดูว่าตัวที่ action ที่เป็น select เนี่ย มัน select อะไรออกมา ตัวนี้ที่ดูไว้จะเป็น ถึงตรงนี้แหละ item ก็จะ get ค่าออกมา ผลลัพธ์ output ก็จะประมาณนี้ ตัว select เนี่ย ก็จะได้ค่าพวกนี้ออกมา เพราะเรา select ค่าที่เป็น output ของ select มาเซตใน format JSON อัดไว้ที่ตัว field ที่เป็น number ใช่ไหมครับ เรามาเซต JSON ก็จะ ตัว JSON ก็จะเป็นตัวนี้ ก็จะอัดไว้ในรูปแบบนี้ ปึ๊บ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 ใช่ไหมครับ หลังจากนั้น ก็จะมาที่ตัวที่เป็น compose ที่เป็น XML ตัวเนี้ยเหมือนจะเอามาอ่าน JSON ออกมา ตัว sum เนี่ย เราก็จะมา sum ในตัวที่เป็นของ XML เลย ก็จะเป็น sum ของ JSON ที่เป็นคอลัมน์ number Sum มาปุ๊บเราก็จะมา return ผ่านตัวแปรที่เป็น reply text เราก็จะมาเซตคำว่าปุ๊บสินค้าทั้งหมด แล้วก็เอาตัวที่ sum มายัดใส่ ในตัวแปร reply text แล้วก็ return ออกไปที่บอท แล้วถ้ามันไม่ตรงถ้ามันไม่ใช่ item remain มันก็จะมาเคสที่สอง เคสที่สอง ก็จะมาเช็คต่อว่าเป็น top 5 lowest stock หรือเปล่า ถ้าใช่ ก็จะมา get ค่า ที่อยู่ใน SharePoint นี้ แล้วเราก็มา advanced เราก็จะมา fill ว่า เฮ้ย เราเอามาแค่ top 5 นะ ออเดอร์ ค่าที่มากสุด ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาเซตตัวแปรที่ตัวแปร reply text มาเซตเขียนว่า เฮ้ย เรามา 5 ลำดับนะ ลำดับที่เหลือน้อยสุด แล้วก็เซต list ที่หนึ่ง เอาอะไรมาโชว์ ปุ๊บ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  สักครู่นะครับคอมค้าง แล้วก็วนตัวเนี้ยก็คือ apply to string เนี่ยก็คือเหมือนคล้ายๆวน for add string แล้วก็บวก number เข้าไปตามลำดับก็จะมาแค่ห้าลำดับ ที่เราเก็ตมานะครับ ปึ๊บหลังจากนั้น ถ้าข้อความ ตัวอันนี้อาจจะข้ามตัวเอา แล้วก็ นี่ครับก็จะประมาณนี้ ที่ จะแนะนำในการสร้างตัวนี้ก็จะมี3ประเภท ตัวเช็ค สินค้าทั้งหมด ตัวเช็คว่าสินค้าเหลือน้อย ขายดี สินค้าที่เหลือเยอะสุดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ประมาณนี้ แล้วก็จะ return ออกไป งั้นเรามา เช็ค ดูว่า เดี๋ยวผมจะ refresh หลักการก็จะประมาณนี้นะครับที่ทำมา งั้นผมลองถามก่อนเลยว่า สินค้า ทั้งหมดเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ทำได้ไหมนะ อันนี้ผมจะ test ในตัวนะ ผมยังไม่ public ขึ้นไป ผมจะ test ในตัวนี้เลย เนี่ยครับ มันก็จะประมาณนี้ ถ้าเราอยากไม่อยากให้ return main ตัวเนี้ย ไอ้คำนี้ออกมา เราก็อาจจะ output ตัว message output นี้ออก แล้วก็เรียกใช้ตัว Classify นี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีสินค้าขายดีที่สุดมีอะไรบ้าง นี่ผมทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้เห็นนะครับว่าการที่ call ครั้งแรก GPT ครั้งแรก มันจำแนกประเภทออกมายังไงเนี่ยมันก็จะจำแนกออกมา เพราะบอทของเราอ่ะ เราไม่สามารถบอกได้พิมพ์ไปเลยอย่างเงี้ย เราไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยมันจะเข้าเงื่อนไขของเราอะไรนะ เราก็เลยมีการเขียน prompt เพื่อให้คุมว่าถ้าเราถามคำถามประมาณนี้เข้าไป ให้ GPT อะจำแนกข้อความออกมาเลยว่า ถ้าเป็นแบบitem remain ก็คือจะถามคำถามเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือทั้งหมดอะไรประมาณนี้ครับสินค้าขายดี5ลำดับก็จะมีอะไรบ้าง จะมีตัวค้าที่เป็นโค้ด item code นี้เราขายดี เหลืออยู่เท่าไหร่ เหลืออยู่8รายการที่2ก็คือเหลืออยู่10อะไรประมาณเนี้ย10เหลืออยู่11รายการที่3รายการที่4เหลืออยู่11รายการที่12เอ้ยรายการที่5เหลืออยู่ที่12อันเนี้ยข้อความData พวกเนี้ย เราจะอยู่ที่จังหวะที่เราจะ get นะครับ ว่าเฮ้ยเราอยากดูแบบ10รายการใช่ไหมครับ แล้วก็มาเราอยากดู10รายการใช่ไหม10รายการที่แบบเหลือน้อยสุด แล้วก็ค่อยมา select ในนี้เอาว่าอยากดูกี่รายการ แล้วก็มา fill หาในพวกนี้เอา top 10แล้วก็ top 10เข้ามา แล้วก็ข้อความเลยโชว์คอลัมน์อะไรใน SharePoint เราก็ออกมาโชว์ แล้วก็วน for set index มันนะครับ ประมาณนั้นจริงๆ หลักการก็จะมีประมาณนี้ครับ อยู่ที่prompt เราจะคุมให้ GPT อ่ะจำแนกประเภทอะไรออกมา อันนี้ก็จะเป็นสินค้าขายดีใช่ไหมครับ อีกอันนึงประเภทหนึ่งที่เราแนะนำกันไปก็จะเป็นสินค้าที่ขายไม่ออก จะพ่นออกมาก่อน หลังจากนั้นก็ call flow ที่สองก็จะได้ข้อความพวกนี้ออกมา สินค้าที่ขายไม่ออกมีอะไรบ้าง ก็จะมี อันนี้ก็ข้อความที่เราจะ fix ไว้ว่าเราจะ fix เป็นอะไร ก็จะมีโค้ด item code นี้ ยังเหลืออยู่ตั้ง50,000อะไรก็ว่าไป ตามที่ Data ที่มีอยู่ใน SharePoint ครับผมมีประมาณนี้มีคำถามอะไรสอบถามไหมครับ
ถ้าเราถามคำถามอื่นที่เราไม่ได้เซตไว้อะค่ะ มันจะเป็นยังไงอะคะ
อ๋อถ้าถามคำถามที่ไม่ได้เซตไว้อะเหมือนเราจะคุมอยู่ครับว่าให้เป็น prompt เราเขียนไว้อยู่ว่าถ้าไม่ใช่ก็ sorry please enter question again ก็ให้วนอยู่ประมาณนี้ครับ คือเหมือนเราต้องมีจำแนกประเภทไว้ให้ GPT รู้อะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวการ call flow query ของเราอะเราจะคุมไม่ได้ว่ามันเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไร เราก็ต้องอยู่ในการ set prompt ไว้ในที่ API เพราะถ้าไม่ใช่อยู่ที่พอเราถามไปแล้ว ถ้ามัน return คำนั้นออกมาใช่ไหมครับ อยู่ที่เราจะเอาไปทำอะไรต่อแล้ว เพราะตัวเนี้ยก็จะมีว่าถ้าเจอคำที่เป็น sorry หรือขออภัยอ่ะเราจะทำอะไรต่อใน action นั้นๆอีก อันนี้ก็อยู่ที่เราแล้ว เราจะไป query อะไรมาเพิ่ม หรือเราจะให้มัน call ที่ GPT อีกรอบหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่เราแล้ว หรือเราจะมีจำแนกประเภท report ออกมาอีก แล้วก็ค่อยมา set ที่ prompt อีกว่าเฮ้ยเราจะจำแนกประเภท report อะไรบ้าง แล้วก็คุมไว้ที่ prompt แล้วก็ไป fix ไว้ที่ API เพราะการ call API ก็จะอยู่ที่ flow นี้อ่ะปึ๊บปึ๊บอ่ะก็จะอยู่ที่ flow นี้แหละครับ ครับผม ตัวแชทที่ query เกี่ยวกับสต็อกสินค้ามีประมาณนี้ครับผม มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมเปิดโปรไว้ ดูให้ดูคร่าวๆครับการ call GPT ก็ ที่จริง ตัว get พวก อีเมลอะไรพวกเนี้ยก็ จริงๆ GPT ตัวนี้ บอทตัวเนี้ยก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ เหมือนเอามา เช็คเฉยๆว่าเฮ้ยอีเมลคนเนี้ยคือใครในการถามเฉยๆเอา return แล้วก็ return ออกไป เฉยๆไม่ได้ใช้อะไรนะครับ แล้วก็ขาที่ call GPT มันจะมีอีกขาหนึ่งที่ขา delay อันเนี้ยจะ call เหมือนกันนะครับ พอเหมือนแบบถ้าฝั่งนี้ time out มันก็จะมาขาต่อไป แต่ขาที่เป็นขา delay จะทำงานเหมือนกัน จะไป call GPT เหมือนกัน นี่ก็เลยไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมนะ ถ้าตัวเนี้ย ทำงาน ตัวเนี้ยมันจะเป็นทำงาน parallel พร้อมกัน แต่ถ้าตัวเนี้ยทำงานเกินเวลาที่เซตไว้ใน time out มันก็จะมาตัวเนี้ยทำงานที่เซตไว้ตัวขา HTTP ตัวเนี้ยจะเซตไว้ที่50อ่ะพอมันทำแล้ว มันจะทำพร้อมกันแหละครับ ขาสองอันเนี้ย ถ้ามันทำ50ปุ๊บตัวเนี้ยมัน1 นาที ถ้าตัวเนี้ยทำเกิน50วิ ขาเนี้ยก็จะทำต่อ อะไรประมาณนี้อันนี้คือทำที่จริงไม่ต้องมีขานี้ก็ได้ อันนี้ทำเพื่อเผื่อเวลา ในการ call API ที่ไปเราจะไปจำแนก ประเภทออกมาครับ เผื่อมันทำแล้วแบบมันทำเอาเราก็มาทำอีกรอบ เพื่อไม่ให้มัน เพื่อให้มันได้ค่าออกมาอีกครั้งหนึ่งอะอะไรประมาณนี้นะ ก็เลย เขียนฝั่งนี้มา ถ้าเราไม่เขียนฝั่งนี้ก็ไม่เป็นไร เราก็มาใช้แค่ขานี้ขาเดียว ถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมอันนี้เดี๋ยวขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ